สวัสดีครับพี่น้ำผึ้ง
สวัสดีจ้าเจอรี่
ยุ่งอยู่แล้วครับน่าเครียดเชียวครับ
โอ้ยยุ่งอ่ะไม่ยุ่งหรอกพี่กำลังเครียดเรื่องพฤติกรรมของตัวเอง
พฤติกรรมอะไรครับ
พฤติกรรมขยี้ตามันส่งผลเสียต่อตาเรามากๆเลยนะแค่อาการแรกเนี่ยนะโอ้โห พี่ก็เครียดแล้วอ่ะเขาบอกว่าการขยี้ตาบ่อยๆเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดริ้วรอยรอบดวงตาก่อนวัยแถมยังเกิดรอยคล้ำที่เปลือกตาและยังเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการหนังตาตกอีกด้วยจ้ะ แต่ที่น่ากังวลกว่านั้นคือเวลาที่เราขยี้ตามักจะใช้ข้อนิ้วกดลูกตาซึ่งพฤติกรรมนี้อาจส่งผลให้เกิดอาการโก่งของกระจกตาซึ่งเป็นสาเหตุให้สายตามัวลงเรื่อยๆเห็นภาพบิดเบี้ยวเคืองตาแสบตาตาสู้แสงไม่ได้จ้ะ ในบางรายนะเจอรี่ ค่าสายตาเนี่ยนะเปลี่ยนไวนะจนกระทั่งต้องเปลี่ยนแว่นตาบ่อยๆเลยล่ะ
น่ากังวลจริงๆครับเพราะหลายๆครั้งผมก็เผลอนะครับขยี้ตาประจำเลยครับ
โอ้พี่ก็เป็นเหมือนกันเนี่ยมันถึงทำให้พี่เครียดอยู่นี่ไง
แต่จริงไม่ต้องเครียดครับเพราะว่าเราสองคนนะครับดูแลรักษาดวงตากันอย่างดีครับเพราะทุกครั้งที่ทำกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือหรือจะใช้คอมพิวเตอร์ครับเราจะสวมแว่นตลอดเพราะการสวมแว่นนะครับเป็นตัวที่จะช่วยป้องกันนะครับให้เราไม่ขยี้ตาด้วยครับ
มันก็มีส่วนช่วยได้เยอะมากเลยนะ
ใช่ครับ
สนับสนุนโดยห้างแว่นท็อปเจริญ